สวัสดีครับพบผมครูเอกนะครับเป็นประจำทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์นะครับตอนเช้าๆเจ็ดโมงเช้านะครับส่วนทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์ก็เป็นแบบไลฟ์สดนะครับ ส่วนวันเวลาก็แล้วแต่นะวันหยุดก็ประมาณสายๆนะครับส่วนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็ประมาณเย็นๆนะครับหกโมงทุ่มหนึ่งนะครับวันธรรมดาวันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยก็ประมาณสิบโมงเช้า สิบเอ็ดโมงเช้าประมาณนี้นะครับผม อ่าไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับจะได้เข้ารีวิวกันเลยรีวิววันนี้เป็นเลขที่ขอมาทางชั้นเรียนนะครับ น่าจะขอกันต่อเนื่องต่อเนื่องมาจาก รีวิวก่อนหน้านี้ที่พูดถึงสองเก้าหกสี่เนาะ วันนี้ก็เลยเป็นสองเก้าสามหกนะครับ อ่าสองเก้าสามหก เดี๋ยวผมขอดูว่ามีใครเข้ามาชมหรือเปล่า นะครับเป็นของพี่นัทเนาะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับพี่นัท นะครับ พี่นัทคนสวย <laughs> ของเราเพราะว่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะก็เป็นช่างนะครับช่างสักคิ้วโอ้ชื่อเสียงระดับประเทศเลยนะครับ ลูกศิษย์ในชั้นเรียนของเราอ่ะ ก็ได้เลขนี้มาผมว่าน่าจะมองถึงเรื่องของศิลปะอะไรพวกนี้ใช่ไหมผมว่าก็ใช่นะ ก็ส่วนหนึ่งจริงๆแล้วคำว่าศิลปะเนี่ยมันมาได้จากหลายหลายประเภทที่เราสามารถตีความจากตัวเลขนะทั้งสองเก้า หกเก้าอะไรพวกนี้นะได้หมดนะ อย่างสองหก สองเก้าอะไรพวกนี้ผมว่า สามหกอะไรพวกนี้ก็ได้นะสี่หกก็ได้อะไรที่มันเกี่ยวกับการสร้างจินตนาการอะไรพวกนี้ก็ได้ศิลปะแต่ว่าถ้าชัดๆเนี่ยที่เราเคยได้ยินมาในการทำทำนายส่วนก็จะเป็นสองเก้ากับหกเก้าเนาะอืมก็ถือว่าตรงแนวนะครับอ่ะมาดูนะครับรีวิวของกลุ่มวันนี้กันเอาเริ่มจากที่มาที่ไปนะครับสองเก้าสามหกเนี่ย นะครับสองเก้าสามหกเนี่ย มันมาจากกลุ่มเลขสาม สาม สามคู่ด้วยกันซึ่งก็จะไม่ซ้ำกันเลยก็จะมีสองเก้าเก้าสอง หกเก้าเก้าหกแล้วก็สามหกหกสามนะครับเอ้ยไม่ใช่สองเก้าเก้าสอง สามเก้าเก้าสามแล้วก็สามหกหกสามอ่าสามคู่ด้วยกันถ้าเป็นเลขสามตัวก็จะเป็นสองเก้าสาม สามเก้าสองแล้วก็เก้าสามหก หกสามเก้านะอืมหกสามเก้านี่เขาว่าเป็นเลขกลุ่มอืม กวนอูใช่ไหมอ่านะครับก็จะมีชื่อเนาะมันเป็นกิมมิคในการตั้งชื่อกลุ่มตัวเลขนะครับอ่าถ้าใครอยากดูเลขกลุ่มต่างๆที่ซอยย่อยเลขคู่เลขสามตัวในคู่ทำไว้หมดแล้วนะทั้งคู่ทั้งสามตัวสามารถกลับไปดูเพื่อขยายความของเลขกลุ่มนี้ได้นะครับสำหรับทาง Channel YouTube นะ อ่ะโอเคมาเข้าสู่การรีวิวเลขสี่ตัวนะครับเลขสี่ตัวครูเอกจะดูเป็นแบบตำแหน่งนะครับในชั้นเรียนจะมีเอกสาร ไว้ดูช่วยดูส่วนถ้าเป็นทาง Channel YouTube ก็ดูเป็นคำบรรยายแล้วกันนะครับก็ฟังเป็นคำบรรยาย อ่า กลุ่มนี้ที่ครูเอกตั้งชื่อว่าเป็นตามทางที่วาดไว้ก็น่าจะเป็นวิธีของแนวคิดเนาะพูดถึงด้านหลังก่อนนะสี่ตัวท้ายจริงๆด้านหน้ากลุ่มนี้ก็ทีเด็ดนะ <coughs> สี่ตัวท้ายนะครับตัวท้ายเริ่มด้วยหกอืมเริ่มด้วยหกอันเนี้ย ครูเอกพูดบ่อยๆจนเดี๋ยวนี้คนก็ว่าครูเอกแอนตี้เลขหกครูเอกไม่ได้แอนตี้นะครูเอกเคยใช้เลขหกนะ คือมันมีจุดเด่นและจุดด้อยอยู่ในตัวตัวเองแต่ครูเอกไม่อยากให้หลายท่านนะโกหกตัวเองนะ โกหกตัวเอง เพราะเลขหกจริงธรรมชาติของเขาก็คือ อะไรก็ตามที่เป็นตัวเองอ่ะมันจะมาก่อนเพราะฉะนั้นจะถามจะบอกว่าเลขหกเป็นเลขเห็นแก่ตัวได้ไหม ซึ่งมันปกติมนุษย์นะมนุษย์ก็ต้องดูแลตัวเองถูกไหม เออมันก็เป็นปกติจะบอกว่าจะบอกว่าเฮ้ยเลขคนเลขหกเป็นคนเห็นแก่ตัวไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ คือเห็นแก่ตัวคือ ต้องเอาตัวเองไปที่ตั้งก่อนถ้าเป็นคนดีนะคนหกท้ายถือว่าดีนะเขาเข้าใจตัวเองก่อนว่าตัวเองทำอะไรได้ ตัวเองทำอะไรไม่ได้ถ้าทำไม่ได้แล้วก็จะไปเสียเวลาทำมันก็ไม่ใช่เรื่องนึกออกใช่ไหมครับ มันก็เออถ้าฉันพอช่วยอะไรได้ฉันจะช่วยแต่อันไหนที่ฉันช่วยไม่ได้ฉันก็ช่วยฉันก็ไม่ช่วยนะก็พูดกันไปตรงๆตัวเองจะได้ไม่ต้องลำบากตัวเองแล้วก็คนอื่นจะได้เข้าใจว่าอ๋อเรื่องนี้ คุณช่วยฉันไม่ได้เออเขาจะได้ตัดใจไปอะไรอย่างนี้นึกออกใช่ไหมครับมันไม่ได้มองแบบโอ๊ยคนเป็นคนเลขนี้ต้องเป็นคนเห็นแก่ตัวแต่จริงๆละจุดด้อยคือถ้าเกิดว่าคุมตัวเองไม่ได้หรือเป็นคนไม่ดีอย่างเงี้ยเลขหกมันก็ มองได้ว่าเป็นคนที่แบบเอ้ยมองตัวเองก่อนอะไรอย่างเงี้ยคือมันมองได้สองอย่างนะไม่ใช่แบบว่า คือถ้าเป็นคนดีก็จะเป็นคนที่เข้าใจตัวเอง นึกออกใช่ไหมครับแล้วก็ไม่ได้ไปทำร้ายคนอื่น อ่าแต่ถ้าเป็นคนไม่ดีคือเห็นแก่ตัวเองอ่าแล้วก็อะไรที่มันไม่ถูกต้องหรือคนอื่นไม่เอาด้วยคือฉันก็ไม่สนใจอันนี้คือคนเลขท้ายเลขหกจะมีอาการประมาณนี้นะครับข้อดีเรื่องอื่นๆก็คือเป็นคนที่มีจินตนาการดีมองภาพอะไรออกได้เก่ง นะครับเห็นอะไรมาอย่างเงี้ยสามารถจัดแจงแต่งให้ตัวเองเข้าใจได้ง่าย เป็นคนที่ชอบ เอาประสบการณ์ชีวิตอะมาใช้ให้ให้เกิดประโยชน์ได้เก่งนะครับคนเลขหกเนี่ยครับแต่ข้อด้อยคือบางทีก็จะแบบว่า อารมณ์ก็จะแบบปล่อยตัวปล่อยใจตามถ้าเกิดว่าคุมไม่ได้นะครับปล่อยตัวปล่อยใจตามอารมณ์เนี่ยถ้าเกิดเจออะไรชอบก็จัดการเลยเจออะไรชอบก็จัดการเลยก็อันนี้ก็ต้องให้ระวังเรื่องของอารมณ์ นะครับส่วนหกท้ายนะอ่าคราวนี้ตำแหน่งต่อมาเป็นเลขสาม คราวนี้เขาเป็นคนที่รู้ตัวเองว่าจะต้องชอบอะไรไม่ชอบอะไรทำยังไงออกมาจะได้แบบไหน แล้วเขาเป็นคนที่ ตัดสินใจเลย คือเข้าใจตัวเองแบบทันทีว่าเอ้ยเห็นภาพเนี้ยใช่ไหมถ้าใช่จัดการ เห็นภาพเนี้ยไม่ใช่ไม่ใช่เลี่ยง นึกออกใช่ไหมครับแต่ทันทีทันใดเลยจะตัดสินใจเร็วมาก คือเข้าใจตัวเองสุดๆแต่ถามว่า จะเด็ดขาดแบบเถนตรงอะไรไหมก็ไม่นะคือเขามองก่อน ก็มองอยู่นะไม่ใช่แบบไม่มองนะก็มองก่อนว่าได้หรือไม่ได้ถ้าได้นี่ก็ไปถ้าไม่ได้ก็ เลี่ยง อ่าเขาเป็นคนที่ไม่ได้แบบลุยไม่ใช่ใครเห็นมันเลขสามหกคำทำนายมาเอาพวกนี้ขาลุยขาลุยอะไรมันก็ไม่ได้ลุยขนาดนั้นนึกออกไหม ก็ต้องลุยเฉพาะสิ่งที่ตัวเองลุยได้ อ่าประมาณนี้คนสามหกนะครับตำแหน่งต่อมาเป็นเลขเก้าคราวนี้ไอ้ที่เขาลุยลุยไปหรือว่า เลือกมาแล้วว่าจะเดินทางไหนเนี่ยเขามองไว้แล้วล่ะ ว่าเออเขาจะไปยังไงอะไรไงคราวนี้กระจายมันออก ทำเต็มที่ถ้ามีช่องทางทำได้ทำพอทำไปแล้วปุ๊บ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ คราวนี้เขาถึงอะไรที่เขาผมถึงตั้งชื่อว่าเส้นทางที่วาดไว้อะไรที่เขาตั้งใจจะทำอะไรที่เขาเห็นว่าเขาทำได้ เขาจะเดินไปตามทางนั้น เขาจะเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนึกออกใช่ไหมครับ แล้วหนักที่สุดไม่ใช่หนักที่สุดอะทีเด็ดก็คือตำแหน่งพื้นฐานในการทำของเขาเนี่ยเขาจะแบบ ก่อร่างสร้างตัวคือค่อยๆสร้างชื่อเสียงให้คนซึมซับมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้ามองในมุมของอ่าสมมติว่ามองในมุมของ คนที่ทำงานศิลปะ ก็คือมุ่งมั่นแนวทางเนี่ยสมมติว่าเหมือนอาจารย์เฉลิมชัยครับขออนุญาตยกตัวอย่าง ท่านก็มาด้านเรื่องวิจิตรศิลป์ท่านก็ไปทางนี้ แล้วก็ไปเรื่อยทำงานตามจินตนาการของตัวเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมีชื่อเสียง อ่าถ้าเป็นของพี่นัทที่ผมที่ขอมาเรื่องนี้ผมก็มองว่าพี่นัทเป็นคนที่ทำเกี่ยวกับเรื่องเล็บเรื่องผมเรื่องอะไรใช่ไหมเออเรื่องการสักคิ้วอะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็จะทำมาตรสร้างมาตรฐานที่ตัวเองชอบขึ้นมา แล้วก็ทำไปตามนั้นวาดภาพวาดอะไรของตัวเองว่าจะต้องทำยังไงทำแบบไหนวิธีการของฉันจะดูแลลูกค้าอย่างไรอะไรเงี้ย แล้วก็จะเดินไปงั้นไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆจนแบบเกิดความเขาเรียกว่าอะไร เกิดความมั่นคงในบั้นปลาย อ่า ผมมองว่า เขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์ต่อตัวเองพอสมควรนะเอออยากคิดอยากทำอะไรแล้วก็ทำให้มัน ขึ้นมาได้อย่าง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ติดขัด ไปเรื่อยๆนะครับเป็นคนที่ วาดภาพยังไงแล้วก็ไปอย่างนั้น ได้เก่ง นะครับแต่ข้อข้อด้อยมันก็ต้องมีในเรื่องของอารมณ์นั่นแหละถ้าคุมตัวเองไม่อยู่มันอาจจะกลายเป็นแบบ ไหลไปตามสิ่งที่หลงไหลอะไรพวกนี้สมมติเราหลงในเรื่องอะไรสักเรื่องนึงเราจะหลงไปกับเรื่องนั้นยาวทั้งทั้งที่คนอื่นมองว่าเฮ้ยมันไม่ดีนะอย่าทำนะอย่าอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราหลงไปแล้ว มันจะไปยาวเพราะฉะนั้นควบคุมตัวเองให้ดีสำหรับเลขกลุ่มนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามองในแง่ดีคุมตัวเองได้นู่นนี่นั่นเนี่ยโอเคเลยกลุ่มนี้นะครับ มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจ ทำวางเส้นทางไงไปอย่างนั้นได้ตามที่ต้องการนะครับอ่านี่คือเลขท้ายส่วนด้านหน้าอ่านี่ทีเด็ดกว่านะครับเป็นเลขสายเสน่ห์เลยนะสี่ตัวหน้าเนี่ยเป็นเลขสายเสน่ห์นะครับเป็นคนที่ ทำอะไรแล้วแบบ คนคือแต่งตรงแต่งตัวอะไรดูสะอาดสะอ้านดูน่าสนใจแต่งตัวดีเลยล่ะ รักสวยรักงามมีความเป็นตัวเองแบบโอ้โหประทินผิวอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็เป็นคนที่เข้าถึงคนอื่นได้เก่ง เวลาใครเข้ามาเนี่ยโอ้สนุกคุยได้นะครับครื้นเครง นะครับแล้วก็มีความคล่องตัวสูง อ่าเป็นเหมือนพวกนักกีฬาพวก อ่าเขาเรียกว่าอะไรแอคทง active แบบคุณเบเบ้ล่ะสไตล์นี้แหละสวยเก่งคล่องตัวนะครับแล้วก็ติดต่อสื่อสารเจรจาอะไรที่แบบคือหน้าตารับแขกมากอะ <laughs> อยู่ด้านหน้านะหน้าตาเนี่ยรับแขกมากถือว่าเป็นคนที่คล่องตัวมากพอสมควรนะครับสำหรับเลขกลุ่มนี้นะ บุคลิกเนี่ยดึงดูดเลยดึงดูด ตามสายเสน่ห์เลยครับเลขนี้ตามสายเสน่ห์แบบที่ชาวบ้านเขาชอบเลย นะครับก็ได้เรื่องของงานบริการนะครับงานที่เข้าหาคนงานที่ต้องการความคล่องตัวสูงๆอ่างานค้าขายอะไรได้หมดสำหรับเลขกลุ่มนี้แล้วแต่คนชอบนะครับส่วนเรื่องเสริมก็คือเรื่องของเอาเรื่องของความรักก่อนละกัน สายเสน่ห์เงี้ยมีคนเข้าหาเยอะอยู่แล้วครับเป็นคนที่สนุกสนาน entertain คนดีนะครับแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างโรแมนติกนะมีมีรูปแบบในการทำเซอร์ไพรส์ คู่รักอยู่บ่อยๆนะก็ถือว่าเป็นเชิงบวกของความรักด้านนี้แต่อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ตอนท้ายที่ผมว่าถ้าด้านด้านท้ายเนี่ยก็จะเป็นคนที่แบบว่าถ้าเกิดว่าปล่อยตัวปล่อยใจไปกับอะไรเนี่ยมันจะไปง่าย เพราะฉะนั้นก็ถ้าเป็นเรื่องของความรักถ้าหลงไปในใครแล้วเนี่ยจะถอนตัวค่อนข้างลำบากคือ ยิ่งถ้าได้มาแล้วนะสมมุติยังไม่ได้เนี่ยก็ยิ่งอยากจะจะจีบให้ติดอะไรเงี้ยแต่ถ้ายิ่งได้มาแล้วยิ่งหวงมีอารมณ์แบบหึงหวงงองแงอะไรอยู่พอสมควรอ่าความรักก็จะจะมีเหตุนี้ด้วยเพราะนั้น ถ้ามีเหตุมีผลคือรู้จักตัวเองให้ดีอะแล้ว เรื่องความรักมันก็จะ control ได้นะครับแต่ถ้าคุมตัวเองไม่ได้ก็มีสิทธิ์งงงงงแง หึงหวงอะไรก็มีอยู่แน่นอนนะครับในเลขกลุ่มนี้อันนี้ก็ให้ระวังนะ อ่ะเรื่องสุดท้ายเรื่องการเงินหาเก่งมากช่องทางการหาหลากหลายแล้วก็ถ้าบอกว่าเฮ้ยไปหาเงินก้อนนี้มาสิ ไม่มีทางว่าเงินก้อนนั้นคุณจะไม่ได้มาคุณได้แน่นอน นะครับคุณได้แน่นอนเก่งมากนะครับแต่ผมครูเอกบอกทุกครั้งว่า เออเลขมันบอกแค่ทางนะ ต้องลงมือหานะครับไม่ใช่แบบมีเลขแล้วครูเอกว่าเดี๋ยวมันหาได้แน่นอน นั่งเฉยๆเงินไม่มานะต้องไปหาต้องไปลงมือหาต้องไปทำตามวิถีชีวิตของตัวเองแหละ เงินมาแน่นอนครับเรื่องการหาครูเอกเต็มสิบผมให้ สิบห้าแล้วกันหาเก่งใช้ได้นะครับแต่เรื่องการใช้จ่ายอย่างที่บอกไปเลขเนี้ยชอบอะไรแล้วไปยาวเพราะฉะนั้น ควบคุมตัวเองให้ดีใช้เฉพาะสิ่งที่มีประโยชน์ที่สุดนะครับแล้วจะดีนะครับควบคุมตัวเองให้ได้เรื่องเก็บเงินนี่ไม่ค่อยเด่นนะครับอ่าถ้าเรื่องเก็บเงินอ่ะเต็มสิบให้สักหกสักเจ็ดแล้วกัน เกินครึ่งมานิดนึงเพราะว่าหาเก่งอะไรเงี้ยแต่ก็แบบแต่ใช้ก็เต็มที่เหมือนกันเพราะฉะนั้นบวกลบคูณหารเรื่องการเงินผมให้เจ็ด ให้เจ็ดนะอาจจะไม่ถึงแปด เพราะอะไรเพราะมีเพราะมันต้องระวังเรื่องของการใช้จ่ายอยู่พอสมควรเนาะ อ่ะโอเคนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้นะครับเป็นเลขกลุ่มที่น่าจะพูดกระชับที่สุดแล้วก็น่าจะเข้าใจง่ายนะครับเพราะว่า เออมีมุมมองมีอะไรที่ค่อนข้างจะ มองไม่ยากกลุ่มเนี้ยกลุ่มสายเสน่ห์กลุ่มจินตนาการเยอะๆพวกเนี้ยนะครับแล้วก็ เรื่องที่ต้องระวังก็เรื่องของอารมณ์เรื่องของการใช้จ่ายแต่ถ้าเรื่องเรื่องอื่นนะโอ้คล่องตัวเก่งขยันวาดภาพในชีวิตมองยังไงไปอย่างนั้น มองไม่ยากชีวิตค่อนข้างจะ active อยู่พอสมควรนะครับถ้าใครต้องการมองในเลขที่แบบว่าไม่หยุดนิ่งที่ทีเดียวขยับตัวบ้าง อ่าขยับตัวบ้าง คือผมมีดาราท่านหนึ่งผมเคยอ่านในในโพสต์ของเขาอะว่าเออ เขาเป็นคนที่ชอบใช้ชีวิตไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วย คือใช้ชีวิตพักผ่อนไปด้วยเลยคือใช้หาเงินมาก็ใช้ไป ไม่ชอบแบบว่าเอออายุเฮ้ยเก็บเก็บไว้เดี๋ยวแก่ๆค่อยไปเที่ยวเขาไม่ชอบเป็นคนแบบนั้นกลุ่มเลขเนี้ยจะประมาณนั้นในเรื่องของการเงินหรือการใช้ชีวิตนะ คือก็ไม่ได้คือถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสว่าต้องเก็บอ่ะ คุณก็ออกไปใช้หาเงินมาคุณก็ไปใช้ชีวิตอ่ะ คุณก็ไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนตัวเองเอ่อพักผ่อนชาร์จแบตเต็มที่ก็กลับมาทำงานอะไรเงี้ยก็คือเลขกลุ่มนี้เลยนะครับประมาณนี้ถ้าคุณชอบสไตล์แบบนี้นะถ้าคุณชอบสไตล์แบบนี้นะครับเลขกลุ่มนี้ก็น่าจะตอบโจทย์นะครับโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามทั้งทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์และทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพรุ่งนี้ตั้งแต่พรุ่งนี้ไปจนถึงวันพรุ่งนี้วันอะไรพรุ่งนี้วันเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธอะไรพวกเนี้ย ทาง Channel YouTube เนี่ยเลขนะครับเป็นเลขที่ขอมาทางชั้นเรียนซึ่งเป็นเกี่ยวกับเลขของการคิดวิเคราะห์ทั้งนั้นเลย ก็เดี๋ยวได้คุยกันอาจจะไม่ได้มีสายเสน่ห์มาแทรกเท่าไหร่นะเพราะเขาขอมายาวกับเรื่องของกลุ่มคิดวิเคราะห์กลุ่มเลขแนวมงคลน่ะ เออมีห้ามีหนึ่งมีสี่อะไรเยอะๆ <laughs> นะครับก็ถ้าใครติดตามเกี่ยวกับเลขกลุ่มนี้ว่ามันจะออกมาแนวไหนอะไรไงเดี๋ยว ชุดประมาณ สามสี่ คลิปต่อไปเนี่ยเดี๋ยวคุยมาจัดการให้ฟังว่าเอ้ยมันเป็นยังไงนะนะครับเดี๋ยวมาเจอกันสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับแล้วเจอกันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ